แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาอัปเดตรอบดึกกันนะคะ สำหรับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดคลังคาดเริ่มใช้จ่ายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คาดการณ์ว่าเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ระบุร้านค้าเคยร่วมโครงการรัฐ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ แจ้งพระสงฆ์มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินจัดทำระบบการใช้จ่ายเงินในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและสามารถใช้งานได้ภายในเดือนธันวาคมนี้ รัฐบาลไม่สามารถกำหนดวันเวลาที่จะใช้จ่ายได้เนื่องจากต้องดูความพร้อมของระบบก่อน ถ้าพิจารณาตามกรอบการทำงานแล้วน่าจะประมาณเดือนธันวาคม หกเจ็ดแต่หากเร่งระบบได้จะพยายาม ซึ่งอาจก่อนเดือนธันวาก็ได้ ดังนั้นขณะนี้ยังตอบเป็นวันเวลาชัดเจนไม่ได้ ต้องเป็นไปตามขั้นตอนก่อน โดยรัฐบาลจะแถลงข่าวให้ทราบเป็นระยะป้องกันไม่ให้ประชาชนสับสนเกี่ยวกับการใช้งาน ขณะเดียวกันในช่วงวันที่ สิบถึงสิบห้า กันยายนนี้จะจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการลงทะเบียนของประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนผู้ป่วยติดเตียงอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข้าใจวิธีการลงทะเบียนและวิธีการใช้จ่าย โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่ต้องเปิดช่องทางพิเศษเป็นการเฉพาะทั้งผู้ป่วยติดเตียง ทั้งนี้เนื่องจากไม่สามารถบังคับให้ยืนยันตัวตนแบบพบหน้าได้หรือ face to face โดยกลุ่มนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด หลังจากลงทะเบียนครบถ้วนแล้วจะแถลงวิธีขั้นตอนในการใช้จ่ายทั้งหมดนะคะสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ใช้บัตรประชาชน เมื่อไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าทางร้านค้า จะต้องถ่ายภาพบัตรประชาชน ผู้มาใช้สิทธิ์ไว้เป็นหลักฐานด้วย ขณะที่ร้านค้า จะต้องเปิดแอปพลิเคชันเพื่อรับเงิน ซึ่งจะทำให้รับทราบถึงพื้นที่การใช้งานในเขตที่ในพื้นที่เขตอำเภอเท่านั้น ส่วนของการลงทะเบียนร้านค้าจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกเจ็ด นะคะโดยคาดว่าจะมีร้านค้ามาลงทะเบียนประมาณ สาม ล้านราย จากเดิมที่มีการลงทะเบียน สอง ล้านราย หากร้านค้าที่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการภาครัฐกับกระทรวงพาณิชย์แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพียงกดปุ่มอัปเดตข้อมูล หากมีข้อมูลใดที่ยังไม่มี สามารถกรอกข้อมูลเพิ่มได้และกดปุ่มเข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ โดยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้พูดถึงประเด็นคำถามกรณีที่มีพระสงฆ์สามารถรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตได้หรือไม่ ว่าพระสงฆ์สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลได้เพราะไม่ได้มีข้อห้ามลงทะเบียนแต่อย่างใด อัปเดตล่าสุดสำหรับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุด คลังคาดเริ่มใช้จ่ายได้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด